สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์ไฟฟ้าตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง MG ครับ กับเจ้า MG สี่ X Power ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจาก MG รุ่นที่แรงที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะครับ ด้วยตัวรถเนี่ยเขาเป็นพื้นฐานเดียวกับ MG สี่ ที่ขับขี่อยู่ในทุกๆวันนี้บนท้องถนนนะครับ โดยถ้าเปรียบเทียบกับออปชันต่างๆของตัวรถโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเหมือนกับ MG สี่ รุ่น X นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ถือว่าเร้าใจมากๆ โดยราคาของ MG สี่ X Power ณวันที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ณตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดราคาออกมาแต่อย่างใดนะครับ แต่ทาง MG เนี่ยได้แง้มออกมาแล้วว่าราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนบาทอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาให้มันเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้ารถ MG สี่ X Power คันนี้กันครับ ต้องบอกว่า MG สี่ X Power คันนี้เนี่ยเขาใช้พื้นฐานเดียวกับ MG สี่ รุ่น Standard ทุกประการเลยนะครับ แต่จะมีการอัปเกรดในส่วนของระบบขับเคลื่อนให้มีพละกำลังที่ดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย โดยตัวรถคันนี้เนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ all wheel drive นะครับ พละกำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยทีเดียว แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดุดันมากๆนะครับ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้ออีกด้วย ซึ่งใช้งานจริงๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองกันในสนามอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวชุดแบตเตอรี่ของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แม้ว่าตัวแบตเตอรี่จะใช้พื้นฐานเดิมนะครับเป็นแบบ Rubik Cube แต่มีการเปลี่ยนในส่วนของเซลล์แบตเตอรี่ใหม่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี ความจุขยับขึ้นมาเป็นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยเขาจะให้ขนาดแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวแล้วก็ตัวของเซลล์เนี่ยในรุ่นเดิมจะเป็น แอล เอฟ พี นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ็น เอ็ม ซี หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวหนึ่งชาร์จของเขาเคลมไว้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แล้วก็ในตัวของฟังก์ชันของตัวรถที่ใส่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ Pilot Assist ต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keep รักษาตัวรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถตรงกลาง ป้องกันตัวรถออกนอกเลน Blind Spot เตือนการชนด้านหลังเบรกอัตโนมัติเบรกฉุกเฉินให้มาเหมือนกับตัวของ MG สี่ X ทุกประการนะครับ แต่ว่ามีการเติมในส่วนของออปชันเพิ่มเติมมาพอสมควรเลยอ่ะมาดูที่ด้านหน้ากันนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้าของตัวรถก็ดูคล้ายกับ MG สี่ รุ่น X ทุกประการเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ มีเรดาร์ด้านหน้ามาให้ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับที่ครึ่งล่างของตัวรถเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นคือตัวช่องดักลมตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ตัวของชิ้นด้านล่างของตัวกันชนหน้าเนี่ยมีการเสริมในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างของเจ้า MG สี่ X-Power ต้องบอกว่าตรงนี้คือความแตกต่างอย่างชัดเจน มองปุ๊บรู้เลยว่า MG สี่ X-Power คือสีสันของตัวรถเนี่ยแน่นอนครับเขามาพร้อมกับสีเขียวด้านแบบนี้นะครับตัดกับตัวของหลังคาเป็นหลังคาสีดำนะครับเป็นหลังคาทึบไม่ใช่ glass roof แต่อย่างใดนะครับสีเป็นสีเขียวด้านแบบนี้ แล้วเขามีสีเดียวด้วยเพราะงั้นแล้วถ้าใช้ MG สี่ X Power วิ่งไปบนถนนรู้เลยว่า X Power และเขาเพิ่มในส่วนของ performance ของตัวรถด้วยนะครับนี่ในส่วนของล้อของเขานะครับล้อเขาเนี่ยใช้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว รัดยางขนาด สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด โดยตัวยางของเขาเนี่ยใช้เป็นยาง Bridgestone Turanza EV นะฮะยางตัวนี้ ซึ่งข้อดีของยางตัวนี้คือเขารองรับการใช้งานกับรถยนต์สมรรถนะสูงแบบนี้ รองรับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆ แรงบิดสูงๆเนี่ยเขามีโลโก้นี่เป็นยาง EV นะโดยตัวยางเนี่ยข้างในเขาจะมีโฟมที่เอาไว้ช่วยซับเสียงด้วยทำให้เขาขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นแล้วก็เก็บเสียงได้ดี ในส่วนของระบบเบรกเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่สังเกตได้ว่าจานเบรกมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็นี่ตัวคาลิปเปอร์เบรกของเขามีโลโก้ X Power เพิ่มเข้ามานะครับทำให้รู้เลยว่าคันนี้เป็นรถ performance สูงนั่นเอง ซึ่งขับขี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ว่ากระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวถังของตัวรถที่เป็นสีเขียว แล้วก็บริเวณด้านชายล่างของตัวรถนี่มีการตกแต่งในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของชุดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยติดตั้งอยู่ที่ใต้ตัวรถนะครับโดยความจุของเขาเนี่ยอัพขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวส่วน ground clearance ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับซึ่งเราจะเปรียบเทียบจาก iPhone สิบห้า Pro ตัวนี้นะครับเราลองเอามือถือสอดเข้าไปนะครับจะพบว่า iPhone สิบห้า Pro ความสูงอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรแต่พบว่ามันยังสามารถสอดเข้าไปได้ ซึ่งเหลืออีกหน่อยนึงด้วย ผมว่าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบหก เซนด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยตัว iPhone สูง สิบห้า เซนสามารถเอานิ้วสอดเข้าไปได้อีก หนึ่ง นิ้วเลยทีเดียวนะครับน่าจะสูงประมาณ สิบหก เซนติเมตรนะครับเราไม่ได้พกเครื่องมือวัดมาอ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันต่อที่ด้านข้างของตัวรถบริเวณตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีช่องชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ซึ่งรอบนี้นะครับเขาอัปเกรดในส่วนของระบบการชาร์จไฟมานะครับโดยตัวรถเนี่ยรองรับการชาร์จ เอ ซี ได้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟส ส่วน ดี ซี เนี่ยรองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียว ซึ่งชาร์จเร็วกว่า MG สี่ รุ่น Standard ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยในตัว MG สี่ Standard เนี่ย เอ ซี รับอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ แล้วก็ ดี ซี รับอยู่ที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ โดยตัวการชาร์จ ดี ซี ของ MG สี่ X Power ตัวนี้เขาเคลมว่าชาร์จตั้งแต่ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบหก นาทีเท่านั้น ถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆนะครับ คือแบตใหญ่ขึ้นไม่พอนะครับ ชาร์จเร็วด้วยนะ แล้วก็แรงขึ้นเยอะเลย ส่วนชุดอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้ามองมุมเนี้ยจะดูคล้ายๆกับตัว MG สี่ X นะครับผม มีตัว wing หลังแบบนี้มาให้นะครับ มีไฟท้าย แอล อี ดี ลากยาวมาเลย แล้วก็ที่ด้านล่างของตัวรถเนี่ยมีการเพิ่มเติมในส่วนของ diffuser นะครับที่มีการตกแต่งให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ทีนี้เปิดฝาท้ายกัน อ่า ฝาท้ายเป็นฝาท้ายอัตโนมืออ่าเปิดเข้ามาด้านในโอ้มืดนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับพื้นที่เก็บของก็เหมือนกับ MG สี่ รุ่น Standard ทุกประการนะความจุเท่ากันนะครับ ด้านล่างมีที่เก็บของเพิ่มเติมเหมือนกัน ด้านข้างมีอีกนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิด manual แบบนี้อึ๊บ โอเค ปิดไปแบบนี้เลย แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ MG สี่ X Power คันนี้ นั่นคือนี่ฮะ มีใบปัดน้ำฝนแล้วครับคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องของชาวไทยมาแล้วครับ ใบปัดน้ำฝนนะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยขับรถตอนฝนตกไม่ต้องกลัว อันนี้เขามีมาให้แล้ว โปรไฟล์ด้านหลังของตัวรถเนี่ยมันดูดีมาก ๆ เลยนะ และที่สำคัญนี่ Badge X Power อ่าติดตั้งอยู่ตรงนี้ โอเคคร่าวๆก็ตัวรถเนี่ยมองดูก็เหมือนกับ MG สี่ รุ่นดั้งเดิมทุกประการ แต่ว่ามีการเพิ่มเติมในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมาหลากหลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ มาต่อกันที่ด้านในของเจ้า MG สี่ X Power เริ่มจากด้านหลังกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปนั่นคือเรื่องของการตกแต่งตัวเบาะนะครับ วัสดุหุ้มเบาะเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ซึ่งตัวหนังเนี่ยเป็นหนัง Alcantara เลยนะครับในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างนะครับ นี่มีมือโหนมาให้นะราวโหนมาติดมาให้ สามตำแหน่งนะครับทั้งหมด แล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ มีที่เก็บของมาให้นะครับนี่มีทั้งช่องเล็กช่องน้อยและช่องใหญ่มีมาหมดเลย แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยเป็นการแยกพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีที่วางแขนตรงกลางมาให้แต่อย่างใด ในส่วนของระยะ legroom นะฮะก็อยู่ประมาณ หนึ่ง คืบ แล้วก็สามารถสอดเท้าเข้าไปได้นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยถอยมาจนสุดเลย ซึ่งเบาะนั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าด้วยเช่นกัน อันนี้คือคร่าวๆของด้านหลังเจ้า MG สี่ X Power เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหน้าครับ มาต่อที่เบาะนั่งด้านหน้าของตัวรถนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนเมื่อเปรียบเทียบกับตัว MG สี่ Standard นั่นคือในส่วนของเบาะนั่งเนี่ยเขามีการใช้หนัง Alcantara นะครับบริเวณตรงกลางของตัวเบาะทำให้มีความรู้สึกที่พรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็การตกแต่งที่แผงประตูด้านหน้าเนี่ยจะมี Alcantara มาให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับด้านบนมีที่เก็บแว่นมานะครับมีไฟมาให้โอเค ตรงนี้มีอะไรนะครับมีกระจกแต่งหน้ามาให้แต่ไม่มีไฟนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เช่นเดิมนะครับมีที่วางมือถือแบบ wireless charger ด้วยนะ รองรับกำลังไฟการชาร์จสูงสุดถึง สิบห้า วัตต์เลยทีเดียว คันเกียร์เป็นแป้นหมุนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีช่องวางแก้วน้ำสองช่อง มีที่วางของใหญ่ๆ เบิ่มๆ ตรงนี้อีกนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับนี่ก็มีที่เก็บของตรงกลางอีก แล้วก็ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A กับ Type C อีกอย่างละหนึ่งช่องคร่าวๆเนี่ยก็คือมองเผินๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ MG สี่ ปกติเลยนะครับเนี่ยจอเจอพวงมาลัยตรงเนี้ยคอนโซลเหมือนกัน แต่จุดที่ต่างกันนะครับนั่นคือเรื่องของโหมดการขับขี่เดี๋ยวเราไปดูกัน โหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูนะครับเขาจะมีทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะครับก็จะมีโหมด Snow Eco Normal Sport และ Custom นะครับซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยผมขอโฟกัสทีละโหมดเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่โหมด Eco โหมด Eco เนี่ยคือจะเป็นโหมดที่เน้นเรื่องของกำลังในการขับขี่ที่ประหยัดไฟฟ้านะครับเน้นเรื่องของระยะทางขับขี่ให้ไกลที่สุด ซึ่งโหมดการขับขี่ของเจ้า MG สี่ X Power รอบนี้เนี่ยเขาให้ตัวของ One Pedal Drive มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มี one pedal drive หรือการขับด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียวนะ ไม่ต้องใช้แป้นเบรกแต่อย่างใดก็สามารถหยุดรถคันนี้ได้ชะลอรถคันนี้ได้นี่ใช้ one pedal เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ all wheel drive ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้โหมด Eco ในการขับเนี่ยไม่ว่าคุณจะกดคันเร่งหนักหรือแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยตัวรถจะใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น ทั้งนี้เนี่ยเพื่อทำให้รถเนี่ยประหยัดไฟฟ้ามากที่สุดนั่นเองเขาเลยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังเท่านั้นในการขับขี่ ขยับขึ้นมาเป็นโหมด normal นะครับโหมด normal เนี่ยก็คือเป็นการอัปเกรดความแรงจากโหมด eco ขึ้นมานะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราขับด้วยความเร็วนิ่งๆ สมมุติว่าคุณขับด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนิ่งๆเนี่ยตัวรถจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังในการขับเคลื่อนเท่านั้นนะครับก็จะกลายเป็นรถขับหลังขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณกระแทกคันเร่งเข้าไปแบบกระแทกแรงๆ เพื่อเรียกอัตราเร่งแบบฉับพลันออกมาเนี่ยตัวรถก็จะสั่งให้มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยช่วยในการขับขี่ด้วยทำให้ตัวรถมีอัตราเร่งที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขาทำงานได้เร็วมากๆนะครับเรียกได้ว่าทำงานได้เร็วกว่าการกระพริบตาซะอีกนะครับเพียงกดคันเร่งลึกปุ๊บเนี่ยรถก็จะขับสี่แล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วทันทีนะครับในส่วนของโหมด normal ส่วนโหมดสปอร์ตเนี่ยโหมดสปอร์ตนะครับเขาจะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับคือมอเตอร์ทั้งด้านหลังและด้านหน้าเนี่ยจะขับเคลื่อนร่วมกันตลอดเวลาทำให้เกิดเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองในโหมดสปอร์ตนี่โหมดสปอร์ตนะครับก็สามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้ตลอดเวลาโดยเขาจะไม่ได้ใช้โหมดขับสองแล้วเขาจะใช้โหมดขับสี่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกหนึ่งโหมดนั่นคือโหมด snow นะครับคือหลักการคล้ายๆกับโหมดสปอร์ตนั่นแหละจะได้อัตราเร่งที่ดีเหมือนกันนะครับใช้เป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันแต่อันนี้จะถูกออกแบบให้ใช้บนหิมะซึ่งเมืองไทยเราไม่ได้ใช้หรอกนะครับเราใช้แค่โหมด Eco Normal Sport อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าสิ่งที่เขาตั้งค่ามาให้เนี่ยมันยังไม่ค่อยถูกใจคุณนะครับให้มากดที่ Custom Mode ใน Custom Mode เนี่ยคุณสามารถ Custom ได้หมดเลยว่า คุณจะเอาพละกำลังเนี่ยแรงแค่ไหนนะครับเอาพวงมาลัยหนักเบาแค่ไหน เอาน้ำหนักคันเร่งเนี่ยไวแค่ไหนนะครับแล้วก็อัตราการปั่นไฟกลับจะเอาแรงระดับไหนก็เลือกได้นะครับแล้วก็มี One Pedal Drive เนี่ยเห็นไหมนี่สามารถสั่งเปิดได้ด้วยนะครับ จะเอาเปิดจะเอาปิดเลือกได้เลยนะครับ คือในตัว Eco Normal Sport เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์ที่เขาเซฟไว้ให้นะครับเนี่ยเขาจะเป็นโปรไฟล์ของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Custom เนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้อะไรแบบไหนเนี่ยเลือกได้เต็มที่เลย คุณจะสายซิ่งก็ติ๊กขวาสุดไปให้หมดนะครับเนี่ยขวาสุดให้หมดเลย แล้วเกิดคุณสายชิลนะครับก็จะไป Eco Power Eco Steering แบบเบานะครับคันเร่งแบบเบา ปั่นไฟกลับแบบเบาเนี่ยมันก็เลือกได้นะครับในโหมด Custom ซึ่ง เอ็ม จี สี่ X Power เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เจ้าของรถสามารถปรับแต่งการขับขี่ตัวรถได้อย่างอิสระมาก ๆ เลย ซึ่งจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ นั่นคือในเรื่องของ Energy Recovery เนี่ยเขามีเป็นฟังก์ชันแบบ Adaptive มาให้ด้วย แล้วก็มีตัวของ One Pedal Drive มาให้ด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ใช้งานจริงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองกันในสนามอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแม่เรามาอยู่ในสนามพีระเซอร์กิตทั้งทีเนี่ยจะมาให้ขับแบบ One Pedal ชิลๆมันก็ใช่เรื่องนะครับ กับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังมากถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าคันนี้ แรงบิดระดับ หกร้อย นิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วินาทีจะมาขับชิลๆเหมือนอยู่บนท้องถนนก็ใช่เรื่อง ในเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่สามารถซัดได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันว่าหากเอาเจ้า เอ็ม จี สี่ X Power คันนี้ไปขับในสนามแข่งจะเป็นอย่างไร กดกันให้สะใจเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในสนามพีระแล้วกับ เอ็ม จี สี่ X Power นะครับ เรามาลองดูว่ามันแรงขนาดไหนนะ นี่กดไปฟื้อหูย อัตราเร่งนี้มันขึ้นเร็วมากนะครับศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วินาทีนี้แรงสะใจมากๆนะ เบรกปุ๊บ full brake อืม โอ้รถถือว่า <laughs> เอาเรื่องนะคุณผู้ชมคือโห feel มันดีมากนะแรงสะใจแล้วก็พวกระบบเบรกกับช่วงล่างเขานี่คือผมว่าถ้าเอามาขับ track แบบนี้สนุกนะ โค้งยูเทิร์น ปึ๊บนี่ตอนนี้เรา carry speed แตะแตะได้นะครับแล้วก็กดออกไป เนี่ยโอ้โห พวงมาลัยยังไม่ตรงก็คือกระแทกออกได้เลยนะครับแล้วลองดูเบรกนะปึ๊บเบรกจากหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือหกสิบปึ๊บอ่ะเจ็ดสิบพอ พอได้อยู่นะที่ ร้อย อาร์ นะครับ carry speed เข้าไปปึ๊บ โหรถมัน handling ดีมากนะคือ เอ็ม จี สี่ เนี่ยต้องบอกว่า handling เขาดีมากอยู่แล้วนะคุณผู้ชมแล้วพอเป็น X Power นี่คือพอเพิ่มเติมในส่วนที่หายไปของ เอ็ม จี สี่ นั่นคือเรื่องของพละกำลังนะตัวนี้แรงขึ้นมากๆเลยนะครับนี่ของ เอส หนึ่ง นะ อูเบรกแบบจึกมากคุณผู้ชม แล้วอัตราเร่งนี้คือแบบกระแทกปุ๊บมันออกเลยนะ สายออกหน่อยๆโอ้โหอาการดีมากคุณผู้ชม ครับ handling ดีมากเฉียบขาดมากๆนะรถคันนี้พอเริ่มเข้าใจตัวรถปุ๊บเออเราเริ่มสนุกแล้วนะฮะนี่กด โอ้เกือบร้อยหกสิบนะครับ คือเบรกแรงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการดิ้นเยอะเท่าไหร่นะโอ้นี่เรามาลึกกว่านี้ก็ได้นะนี่เราลองเข้าโค้งดูนะความเร็วประมาณหกสิบ โอ้สบายๆคุณผู้ชมกระแทกออกปุ๊บนี่จังหวะไต่เนินนี่ก็คือขึ้นได้เลยนะสบายๆนะครับ นี่ก็เบรก โอ้โหเบรกดีมากเลยเบรกดีมากนะ นี่ลองโค้งนี้เร็วขึ้น โอ้โหสนุกมากคันนี้คุณผู้ชมสนุกมากนี่โอ้โหบอกเลยชุบ handling นี้เฉียบมากกดใส่เลย โอ้ย อัตราเร่งมาไวช่วงล่างดีเบรกดีนะครับพวงมาลัยคมขึ้นเยอะ เบื้องต้นนี้ performance ของ เอ็ม จี สี่ X-Power นี่ผมว่าสอบผ่านเลยนะคุณผู้ชมคือมันเป็นรถที่แบบผมว่าพละกำลังของมันเนี่ยมันเหลือเฟือมากๆสำหรับการขับในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะสำหรับเจ้า เอ็ม จี สี่ ตัว Standard นะแต่พอเป็น X-Power นี่คือเขาเพิ่มเติมในส่วนที่หายไปของ เอ็ม จี สี่ นั่นคือเรื่องของพละกำลังของตัวรถเนี่ยที่มันแรงมากขึ้นอย่างมหาศาลมากๆเลยอย่างที่เราเห็นไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกเนี่ยโหผมว่าทำได้ดีนะแต่ไฮไลท์สำคัญของ เอ็ม จี สี่ นั่นคือเรื่องของ handling ของตัวรถเนี่ยที่มันยอดเยี่ยมมากกว่าเดิมนะคือถ้าคุณคิดว่า เอ็ม จี สี่ เดิม handling มันยอดเยี่ยมมากๆแล้วเนี่ย X-Power มันยกระดับความยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยทีเดียวโอ้โหบอกเลยว่าติดใจมากๆนะติดใจมากๆคือถ้าเขาเปิดราคาต่ำกว่าล้านสองจริงๆเนี่ยต้องมาดูว่ามันต่ำเท่าไหร่ซึ่งเขา confirm ออกมาแล้วว่าราคาเนี่ยเปิดต่ำกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคุณผู้ชมแต่ต้องมาดูกันว่าต่ำกว่าล้านสองของเขาคือล้านสองเท่าไหร่จะเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น หมื่นเก้าพัน หรือจะเป็น หนึ่ง ล้านบวกกับหลักหมื่นหน่อยๆต้องมาลองดูกัน แต่อย่างหนึ่งที่ผมกล้าพูดเลยคือประสิทธิภาพของตัวรถในการขับขี่เนี่ยมันเพียงพอสำหรับการขับในสนามแบบนี้สบายๆเลยโอเคอยู่ว่าตัวช่วงล่างเนี่ยอาจจะมีอาการดิ้นดิ้นโยนโยนอยู่บ้างนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเขาก็จูนให้มันขับบนถนนได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าเนี่ยจากที่เราลองเนี่ยมัน over spec จากการที่เราใช้งานบนท้องถนนอยู่แล้ว มันก็ยังสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะเนี่ยดูเวลาเราล็อกหลบจุ๊บเห็นไหมเนี่ยผมแตะคันเร่งตลอดยาวๆนะไม่ได้ยกนะคุณผู้ชมเนี่ยมันก็สบายๆนะครับคือมันเป็นรถที่ให้ความยอดเยี่ยมในการขับขี่ที่สูงมากๆเลยเอาเข้าจริงมันแบบขับดี <laughs> ขับดีจนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับขับดีมากๆนะโอ้โหติดใจเลยเอาจริงผมติดใจมากเลยคันนี้มันจะมีอาการแบบท้ายออกนิดๆนะให้เราแบบรู้สึกสนุกสนานกับการขับรถมากยิ่งขึ้นโอ้คันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสายชอบขับรถแบบขับสนุกสนุกเนี่ย เอ็ม จี สี่ X-Power ผมว่าอาจจะเป็นรถที่คุณกำลังตามหาอยู่นะครับเนี่ยมันเป็นรถที่สามารถพิสูจน์ประสิทธิภาพออกมาได้นะครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการขับบน track เลยทีเดียว คือขับบนถนนมันเยี่ยมอยู่แล้วสำหรับตัวดั้งเดิมนะแต่คันนี้ก็คืออัปเกรดความแรงให้มากยิ่งขึ้นและแบตเตอรี่ก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยทำให้มันเป็นรถที่ผมว่าน่าใช้นะคันนี้รอลุ้นราคาอีกทีว่าเปิดเท่าไหร่ครับหลังจากที่เราไปขับมาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีความสงสัยว่าเฮ้ยรถคันนี้มันขับดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงว่าเขามีอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับอ่าเปิดมาดูฟึบนี่ฮะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมได้มาดูด้วยกันจะเห็นได้ว่าภายในห้องเครื่องของเขาเนี่ยมันมีความน่าสนใจนั่นคือตัวชุดเหล็กตัวนี้นะครับ อ่าเขามีเหล็กกันโคลงเพิ่มเข้ามา เพราะทาง MG เนี่ยเขาเคลมมาว่าเขามีการปรับแต่งตัวรถคันนี้หลายจุดด้วยกันนะครับ โดยตัวชุดช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความ firm ที่มากยิ่งขึ้นพวงมาลัยเนี่ยมีความ firm มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมันมีความ firm อย่างชัดเจนเลยนะ อาการ roll ของตัวรถเนี่ยอาการโคลงของรถไม่เห็นเลยนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่โอ้ขับสนุกมาก มันอยู่ในเกรดของรถแบบ hot hatch เลยนะครับ คือถ้าผมจะเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกของรถที่เป็นไซส์เล็กแต่แรงมากๆที่เช่นตัวของ Mercedes-Benz เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จี อะไรพวกนั้นนะครับที่เป็นรถเล็กๆ แต่แบบเครื่องแรงมากๆอะไรอย่างนี้ ซึ่ง MG สี่ X Power คันนี้สามารถให้ feeling นั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าพละกำลังของเขาเนี่ยสะใจมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของตัวการกระจายน้ำหนักของตัวรถเนี่ยตัวรถกระจายน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ก็จริงนะครับแต่ในเรื่องของพละกำลังเนี่ยเขาไม่ได้กระจายแบบนั้น พละกำลังขับเคลื่อนตัวของด้านหน้าของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ก็คือเขาจะเปิดโอกาสให้พละกำลังด้านหลังเนี่ยมันมากกว่าด้านหน้านะครับซึ่งข้อดีของการ setting รถแบบนี้ทำให้เวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันควบคุมรถได้ง่ายกว่า ถ้าเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยถ้ามาขับในสนามแข่งเราทราบกันดีนะครับว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาจะมีอาการดื้อค่อนข้างเยอะนะแต่ทาง MG เนี่ยเขาก็ได้คิดเรื่องนี้มาแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยให้สัดส่วนของกำลังขับเคลื่อนไปที่ล้อหลังเนี่ยเยอะกว่าด้านหน้าทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันเข้าได้อย่างมั่นใจแล้วก็คมมากๆเลยทีเดียว ซึ่งคร่าวๆของ MG สี่ X Power ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับสนุกขับสะใจ มากๆนะครับศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของ handling ของตัวรถเนี่ยที่ผมว่าในระดับราคารถยนต์เนี่ยนะครับราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท เอ็ม จี สี่ X Power ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับดีที่สุดในตอนนี้ ครบครันทั้งเรื่องของ handling ครบครันทั้งเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็เรื่องของพละกำลังคันนี้ถือว่าจบจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับคู่เปรียบเทียบในท้องตลาด ถ้าเราเห็นตัวเลข สามจุดแปด วิเนี่ยเราก็จะเริ่มเอ๊ะขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ย สามจุดแปด วินี้ตัวเลขคุ้นๆนะครับต้องบอกว่าคู่เปรียบเทียบตัวเลข สามจุดแปด เหมือนกันเนี่ยมีหลายรุ่นเลยนะครับเริ่มต้นจากใกล้ตัวเขาที่สุดเนี่ยขยับขึ้นไปก็จะเป็นตัวของ BYD Seal Performance ตัว BYD Seal Performance เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถเขาคนละไซส์กันนะเขาเป็นระดับ D segment ซีดานเขาจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย แต่ว่าศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิเท่ากัน แต่ว่าน้ำหนักของตัวรถไม่เท่ากันนะครับ เอ็ม จี สี่ X Power คันนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตัน ส่วนตัวของ Seal Performance เนี่ยน้ำหนักเขาขยับขึ้นไปถึง สองจุดหนึ่ง ตันเลยทีเดียว แตกต่างกันระดับ สี่ร้อย กิโลกรัมเนี่ยบอกเลยว่าเวลาขับในแบบเน้น performance เนี่ย สี่ร้อย กิโลกรัมเห็นผลแน่นอนนะครับ ตัวนี้อาการ rolling ของ body เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ ขยับขึ้นไปกับรถที่ได้อัตราเร่ง สามจุดแปด วินาทีเนี่ยก็ต้องมองในส่วนของฝั่ง Tesla Model สาม Performance นะครับในรุ่นดั้งเดิมเนี่ยเขาจะมีตัวของ Performance เนี่ยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยแค่อยู่ สามจุดสาม วินาที ต้องบอกว่าตัวของ Tesla เนี่ยก็ให้ feeling ในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดพูดถึงความคล่องตัวเนี่ยเจ้า X Power คันนี้ยังทำได้ดีกว่า Tesla Model สาม Performance ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้คือมันคล่องตัวดีกว่า แล้วก็ขยับขึ้นไปเนี่ยตัวเลข สามจุดแปด วิบอกตรงว่ามันจะเป็นรถยนต์ที่ราคาสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะครับตัวนั้นราคาก็ระดับแตะ ห้า ล้าน หรือจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ คันนั้นก็ราคาระดับ ห้า ล้านกลางๆเลยทีเดียว หรือถ้าเป็นคลาสสูงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็น Porsche Taycan ตัวของ Audi e-tron จี ที คือจะอยู่ระดับ สาม วิปลายๆถึง สี่ วิเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินระดับ เจ็ด ล้านบาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้อัตราเร่ง สามจุดแปด วินาทีเหมือนกันในระดับราคาที่จับต้องได้ง่ายเนี่ย เอ็ม จี สี่ X Power คือทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าราคาเขาเปิดเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะ เอ็ม จี สี่ X Power ครบครันทั้งเรื่องของความคล่องตัว ครบครันทั้งเรื่องของพละกำลัง ครบครันทั้งเรื่องของ performance แล้วก็ออปชันต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใด เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็ม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจ แต่ถ้าถามว่า เอ็ม จี สี่ X Power เหมาะกับใคร ต้องบอกว่ามันไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ คือถ้าเป็นมือใหม่ใช้รถคันแรก ผมบอกเลย เอ็ม จี สี่ X Power ไม่ได้เหมาะกับคุณขนาดนั้น เพราะว่าเป็นรถที่แรงมากๆ feeling ของรถคันนี้ต้องเปรียบเทียบเหมือนกับคุณขับรถมอเตอร์ไซค์คันแรกนะครับ ถ้าคุณไปจับบิ๊กไบค์เนี่ยผมบอกเลยว่าอันตราย แต่ถ้าเกิดคุณจับเป็นรถ standard มันก็ได้อยู่สบายๆ เอ็ม จี สี่ X Power มัน feel เดียวกับคุณขับบิ๊กไบค์เลยทีเดียว เพราะว่าพละกำลังของตัวรถเนี่ยมันแรงมากจริงๆนะครับแม้ว่าคุณจะใช้โหมดธรรมดาธรรมดาของเขาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นรถที่แรงมากๆ คือถ้าเกิดคุณมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นใช้งานทั่วไปเนี่ย เอ็ม จี สี่ รุ่น Standard ถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน แต่ถ้าเกิดคุณมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องจัดเต็มทั้งเรื่องความแรงต้องขับสนุก แล้วก็เร่งแรงสะใจ เอาว่าขับบนท้องถนนเนี่ยสนุกสนานอย่างแน่นอน หรือจะนานๆทีขับลงสนามแบบนี้ก็ได้ เอ็ม จี สี่ X Power คันนี้ตอบโจทย์ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ